สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะคว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผมตอนนี้ คลิปนี้นะครับเราจะมาดูกันอยู่4ตัวนะครับผมนั่นก็คือ UBE นะครับGUNKUL SINGER นะครับแล้วก็ Land and House นะครับผม4ตัวรวดเลยนะครับผมเนาะก็มาอัปเดตกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปดู ใกล้ๆนะครับผมสำหรับ UBE เนาะ คราวที่แล้วนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีของเข้ามาใหม่เนาะ สำหรับคนที่ไม่มีของแล้วเข้ามาใหม่คราวที่แล้วผมบอกว่า เฮ้ยแถวเนี้ยดูก่อนให้เขายืนได้ก่อนในแถวบาท7ตังค์ นะครับผมเนาะแล้วก็แถวบาท4ตังค์นะครับผม แล้วก็บาท1ตังค์นะ แถวนี้นะครับผมนะ ถ้าเขา แต่ที่จริงอ่ะผมไม่คิดว่าเขาจะย่อลงมาหลุดบาท4ตังค์หรอกนะ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ย่อหลุดนะครับผม ตอนนี้ก็คือถ้าคนยังไม่มีของเนี่ย นะครับผม แล้วเข้ามาดู UBE นะครับก็ต้องบอกว่า เดี๋ยวรอเขาพักตัวอีกสักหน่อยก่อนนะครับเพราะว่าแท่งนี้ที่เขาพุ่งขึ้นมาเนี่ยเขาเกือบเข้ามาในโซนโอบอลเรียบร้อยแล้วนะครับคือมันก็ มีความเป็นไปได้ที่จะย่อนะครับผมเพราะว่าเซนติเมนต์ตลาดก็ไม่ดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองหรือ ภาพใหญ่ของใน โลกของเรานะครับผมแล้ว MACD เนี่ยใน Time Frame Day เนี่ยตรงนี้นะครับ เหมือนจะตัดเส้นสัญญาณแล้วด้วยเนี่ยนะ เหมือนจะตัดเส้นสัญญาณแล้วด้วย นะครับผม ก็ ให้ระวังสักหน่อยนะครับผม นะ คือ อย่างเลวร้ายสุดก็บาท1ตังนะครับผม UBE รอบนี้ต้องยืนให้ได้นะครับเพราะว่าเนี่ยเคยเป็นแนวต้านมาดูตรงเมาส์ผมนะ มาหลายครั้งมากนะครับก่อนที่จะเบรกขึ้นมา สูงถึง บาท11ตังนะครับผม ก็บาท1ตังรับให้มันได้นะครับ UBE สำหรับคนมีของถ้ารับได้นะครับผม นะ เราก็จะเริ่ม นับคลื่นนะครับผม ก็ประมาณนี้1 2นะครับ3อาจมายืนบนแถวๆบาท12ตังนะ แล้วก็4ก็มาพักแถวๆ บาท12ตังค์ แถวๆนี้นะครับผม นะ แล้วก็ขึ้นไป5นะครับผมอันนี้คือที่เรามองไว้นะครับผม นะ ก็จะเป็นการปรับตัวขึ้นแบบ Impulse Wave นะครับผม ก็จะเป็นการปรับตัวขึ้นแบบ Impulse Wave นะครับผม อันนี้ พิมพ์ผิด นะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับบาท1ตังนะแนวรับตรงนี้นะครับผมดูตรงเมาส์ผมนะเส้นสีฟ้าเนี่ยต้องเอาให้อยู่นะครับผมไม่มีทางเลือกแล้วนะครับแนวรับสุดท้ายแล้วนะ สำหรับคนที่ยังไม่มีของ ถ้ารับ ไม่อยู่ก็คือเขาน่าจะทำโลใหม่แน่นอนนะครับผมเพราะว่าขึ้นมา1 2 3 3ขึ้นแล้วลงต่อก็จะลง5ขึ้น1 2 3 4 5นะครับผมทำโลใหม่ไปเลยนะลึกๆไปเลยสำหรับ UBE นะครับผม ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับผมราคาที่เขาอยู่เนี่ยเราก็เทรดต่ำบุ๊กกันแล้วนะครับผมสำหรับ UBE เพราะฉะนั้นมันคง ไม่เลวร้ายไปมากกว่านี้นะครับผมก็หวังว่าบาท1ตังเนี่ยน่าจะรับอยู่นะครับส่วนคนที่มีของอยู่แล้วนะครับ ผมอยากให้เขามายืนบนบริเวณบาท12ตังเนี่ยให้มันมั่นก่อนเนี่ย โซนเนี้ยดูตรงเมาส์ผมนะ คือผมอยากให้เขาขึ้นมายืนโซนนี้ให้มันได้มันมั่นก่อนนะครับ คือมันจะการันตีว่าเนี่ย เขาจะกลับตัวนะครับผมนี่ล่วงลงมาปุ๊บแล้วก็ให้มัน มีทรงกลับตัวกลับไปก่อนนะครับแล้วค่อยถัวเฉลี่ยก็ได้นะครับผมถึงตอนนั้นแล้วค่อยถัวเฉลี่ยก็ได้สำหรับคนที่มีของเนาะ สำหรับ UBE นะครับผมแถวนี้ก็คือยังเสียวอยู่เนาะถ้าเขาไซด์เวย์อยู่ในกรอบบาท1ตังแล้วก็บาท7ตังอยู่แถวนี้ก็ดูอาการไปก่อนนะครับดูเซนติเมนต์ตลาดไปก่อนว่า ปัจจัยลบๆเนี่ย มันหมดไปหรือยังนะครับผมสำหรับ UBE เนาะ ก็สรุปก็บาท1ตังนะครับต้องรับไม่อยู่นะสำหรับ UBE นะครับผมไปต่อกันที่GUNKULนะครับผม อัปเดตกันอย่างต่อเนื่องเลย GUNKUL GUNKUL คราวที่แล้วเอา เดี๋ยวนะ ไปขีดอันนี้ซะแล้ว คราวที่แล้วนะครับผม นะ เรามองว่าเป็น contracting leading diagonal นะครับผมก็ A B C D E นะครับผม ซึ่ง ผมบอกว่าเฮ้ยก่อนที่เขาจะขึ้นไปทำ overbought เนี่ยมันน่าจะมีพื้นที่อยู่นะครับผมให้เขาขึ้นไปยืนบริเวณ3บาท60ตังค์ได้แหละนะครับผมซึ่ง เขาไม่ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับGUNKULไม่ไปต่อเนาะ แล้วก็มีการย่อตัวลงมานะครับผม มาแถวนี้ เนี่ย ก็มาแนวรับเดิมนะครับผม แถวบาท20เอ้ยแถว3บาท20ตังค์ เดี๋ยวนะ ใส่สีแดงไป เนี่ย แถวเส้นสีแดงคือผมว่าน่าจะมีลงมาแตะแหละนะครับผมแถว3บาท20ตังค์นะพักตัวก่อนแถวนี้ 3.20 ผมว่าน่าจะมีลงมาพักตัวก่อนนะครับ นะ ถึงตอนนั้นเราค่อยนับขึ้นนะครับผมขึ้น1 2แล้วก็3ไปต่อนะครับผมก็คือต้องเบรก3บาท60แล้วรอบนี้นะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ผมมองว่าเขาน่าจะพักตัวแถวๆ3บาท20ตังค์นะครับผมเพราะว่าเขาเคยลงมาแตะแล้วนะครับผมตรงนี้ นะแล้วตรงนี้ก็เคยขึ้นไปชนแล้วไม่ผ่านนะครับผมก็ถือว่ามีนัยยะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหลุด3บาท20ตังค์นะครับผมเฉลบได้นะครับผมลงมา3บาท18 3บาท19เนี่ยลงมาได้แต่ต้องดึงขึ้นนะครับในระหว่างวันนะครับคือมันมีโอกาสที่จะลงมากระแทกค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับเพราะว่า MACD ใน Time Frame Month เนี่ยตอนนี้เนี่ยของเขาตัดเส้นสัญญาณแล้วนะครับผมสำหรับGUNKULเนาะ ก็มีโอกาสที่จะย่อลงมา กระแทกเนี่ย ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ3บาท20ตังค์สำหรับGUNKULเนาะถ้าเขารับอยู่ก็รอบนี้นะครับผม เนี่ย ลงมาชนเนาะ ก็ ผมก็มองว่า3บาท60ตังค์รอบหน้านะครับผมน่าจะเจอแน่ๆสำหรับGUNKULนะครับ แต่ต้องลงผมว่าต้องลงมาแถวๆ3บาท20ตังค์นี่แหละซะก่อนนะครับ นะ ถ้าลงมาไม่ถึงก็ลงมาอยู่แถวแถว3บาท22 3บาท24 3บาท26ประมาณนี้นะครับผมซึ่ง3บาท26เนี่ยเขาลงมาแล้ว3บาท24นี่ก็ลงมาแล้วนะครับ สำหรับGUNKULเนาะ คือสำหรับคนที่ยังไม่มีของนะครับผมว่าเข้ามาลุ้นเล่นสั้นได้นะครับผมเพื่อแบบอาทิตย์หน้านะครับมี sentiment ดีๆคือผมอัดเนี่ยผมอัดตอนวันพฤหัสนะ ก็เหลือวันศุกร์พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งที่ตลาดเปิดแล้วก็หยุดนะครับผมเสาร์อาทิตย์ นะ ผมมาอัดวันพฤหัสที่10นะครับผม ก็เข้าได้นะครับผมแต่ถ้าหลุด3บาท20ก็แค่ออกแค่นั้นเองนะครับตอนนี้GUNKULที่3บาท30ตังค์เนาะรอจังหวะเขาย่อนิดๆหน่อยๆได้แถว3บาท26 3บาท28ได้แถวเนี้ย เขาเข้าไปได้หลุด3บาท20ก็คัดก่อนนะครับ แต่ถ้าเขาไปต่อก็ มันก็มีลุ้นรันสวยๆก็คือเนี่ยขึ้น1 2นะครับผม3น่าจะมาชนแถวนี้นะย่อลงมา4แถว3บาท60ตังค์แล้วก็ไป5นะครับผม นะ1 2 3 4 5ขึ้นไปแบบอิมเพลนะครับผมนะ คือทรงมันได้นะครับผมสำหรับGUNKULเนาะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เราก็ได้อัปเดตกันต่อไปอีกนะครับผม ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับผมGUNKULนะครับผมก็ จะกลับตัวสวยๆนะครับผมซึ่งเขาทะลุเส้น EMA 50 วันขึ้นมาแล้วนะ แต่ว่ามันยืนไม่ได้ก็คอเคลียร์กันในแถวเส้น EMA 50 วันนี้แหละแต่เส้น EMA 200เนี่ยยังอยู่สูงอยู่เลยอยู่แถว4บาทกว่าอยู่เลยนะครับผมเนาะโดยใช้เวลาให้เขาพักตัวสักหน่อยนะครับผมสำหรับGUNKULแต่มันมีกลิ่นส่อเขาแล้วนะครับผมว่า พี่เขาจะกลับตัวนะครับผมสำหรับGUNKULเนาะ โอเค ไปอัปเดต SINGER ต่อนะครับผม อัปเดตกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ SINGER คราวที่แล้ว อ๋อ คราวที่แล้วเนี่ยผมตีเส้น trend line กดลงมานะครับผม นะ ตีเส้น trend line กดลงมาเพื่ออะไรนะครับ เพื่อบอกว่าถ้าเขามีสัญญาณกลับตัวนะครับผมสำหรับ SINGER นะเขาต้องทะลุเส้น trend line นี้ขึ้นมาก่อนนะครับผมแล้วเส้น EMA 50เนี่ยต้องยืนขึ้นมาได้นะครับผม ก็คือในกรณีที่ SINGER จะกลับตัวนะครับผมต้องขึ้นมายืนในแถวบาท40ตังค์เนี่ย ให้มันได้ก่อนนะครับผม บาท40ตังค์ บาท17บาท10ตังค์นะครับผมอยู่ในกรอบนี้เนี่ย นะ ขึ้นมายืนสวยๆนะครับผม นะ ถึงตอนนั้นเส้น EMA 200เนี่ยน่าจะไหลลงมา support นะครับผมอยู่ในกรอบราคาบริเวณนี้ถ้าเขายืนเส้นบนเส้น EMA 200 ได้นะครับผมสำหรับ SINGER เนาะมันก็มีลุ้นที่จะกลับตัวนะครับผม แต่ตอนนี้เนี่ย คือเขายังเป็นขาลงแบบ ค่อนข้างที่จะชัดเจนอยู่นะครับผม ก็คือสำหรับคนไม่มีของเนี่ยอย่าเพิ่งเข้านะครับผม แล้วก็สำหรับคนที่ มีของอยู่แล้วนะครับผม สำหรับคนที่มีของอยู่แล้วก็อย่าเพิ่งถัวเฉลี่ยนะครับผมคือถ้าเขาผ่านเส้น trend line ที่ตีกดลงมาเนี่ยไม่ได้นะครับผมสำหรับ SINGER นะ เขาก็ยังมีโอกาสที่จะไหลลงต่อเรื่อยๆนะครับผม นะอาการก็ยังไม่ใกล้นะครับผมที่จะกลับตัวแต่ตอนเนี้ยเขามีสภาวะ bullish divergence แล้วชัดเจนก็คือ high เนี่ย มันไหลลงมาเรื่อยๆแต่ RSI ยก low ขึ้นนะครับผมคือถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมที่เขาจะกลับตัวก็มีแหละเพราะว่าเขาทำ bullish divergence แล้วนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ การที่เราจะถัวเราก็ต้องมั่นใจก่อนไม่ว่าจะเป็น sentiment ของตลาดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการยืนของราคานะครับ ซึ่ง ถ้าถามผมเนี่ยผมมั่นใจมากกว่าถ้าเขาจะไปยืนในแถว12บาท40แล้วก็17บาท10ตังค์ นะอยู่ในกรอบนี้ผมจะมั่นใจมากกว่าสำหรับ SINGER นะครับผมให้ขึ้นไปยืนบนกรอบนี้ซะก่อนให้เขาไปพักตัวรอให้เส้น EMA 200 เส้นสีน้ำเงินเนี่ยนะครับผมไหลลงมา support แล้วก็ยืนอยู่บนเส้น EMA 50 ให้ได้นะครับผมถึงตอนนั้นมันถึงจะน่าลุ้นที่จะถัวเฉลี่ยนะครับผม เราก็จะนับขึ้น1 2 3 4 5ในรูปแบบ Impulse Wave อีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ย คือมันน่าจับตามองนะครับผม SINGER นะครับเพราะว่าเขาทำ bullish divergence แล้วนะครับคนที่ยังไม่มีของก็อย่าเพิ่งเข้าคนที่มีของอยู่แล้วนะครับผมก็ อย่าเพิ่งถัวเฉลี่ยนะครับผมเนาะรอให้มันชัวร์ก่อนนะครับผมแล้วค่อยถัวเฉลี่ยนะครับผมขึ้นมายืนในแถว12บาท40แล้วก็17บาท10ตังค์เนี่ยอยู่ในกรอบนี้ซะก่อนให้ดูดีก่อนนะครับผม แล้วค่อยเข้านะครับนะไม่งั้นเดี๋ยวเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ทำโลใหม่มันก็ไม่จบสักทีหรือนะครับผมหรือ ถ้าเรามีหน้าตักเยอะนะครับผมตอนนี้ตอนที่เขาทำ bullish divergence เนี่ย คือมันเสี่ยงเข้าได้แล้วไง นะครับ คือกรอบราคาของเขาเนี่ย มันเริ่มบีบอัดแล้วด้วยนะครับผมเนี่ย นะครับ มันเริ่มบีบอัดเข้ามา คล้ายๆกับ contracting leading diagonal นะครับผมนะ นะคล้ายๆกับ contracting leading diagonal จังหวะนี้นะครับผมถ้าเขาเบรกนะเส้น trend line ขึ้นมานะครับทะลุเส้น EMA 50 นะครับผม จังหวะนี้ค่อยถัวก็ได้นะครับผม นะครับ เนี่ยเห็นเส้น EMA 50ไหมนะครับ Exponential Moving Average เนี่ยครับผม ทะลุขึ้นมานะครับผม นะเพื่อนๆจับตามองไว้เลยเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกนะครับผม SINGER นะจับตามองไว้เลยนะครับผมถ้าเขาทะลุขึ้นมาก็ เลยรูปแบบนี้นะครับผม ก็มีความเป็นไปได้ที่จะกลับตัวสูงนะครับผมนะA B C D E หรือไม่เขาก็อาจจะ เบรกแล้วก็ได้นะครับ มันก็มีความเป็นไปได้นะครับ ดูเส้นสีแดงสดนี่นะ ล่วงลงมานี้เป็น โอ้ใส่ผิด เดี๋ยว ลบก่อน คือบริบทข้างในนะครับผม ลงมาเป็น A เด้งมาเป็น B C D E นะครับ นี่ก็จบ5คลื่นจะถามว่าเป็น contracting ไหมมันก็คล้ายแหละนะครับผมสำหรับ SINGER นะ บริบทข้างใน ครบคลื่นหรือยัง ก็ครบแหละนะครับผม แต่ต้องรอให้เขาแต่เขาทำโลใหม่ไง เนี่ย นะ เขาทำโลใหม่ไงต่อให้เบรกกรอบ contracting ขึ้นไปก็ตามนะครับผมแต่เขาก็ทำโลใหม่ เพราะฉะนั้นเส้น trend line ที่ตีกดลงมาตรงนี้เขาต้องทะลุขึ้นไปก่อนแล้วก็ขึ้นไปยืนบนเส้น EMA 50ซะก่อนสำหรับ SINGER ถึงจะสวยนะครับ อันนี้ดูกราฟล้วนๆนะ โอเคไปต่อกันที่ LH Land and House นะครับผม LH Land and House โอ้โห ราคาซ้ำอันเดียวกันนั่นแหละเนี่ย8บาท15ตังค์แล้วก็8บาท10ตังค์นะครับผม ส่วนแนวต้านก็8บาท55นะครับผม8บาท80นะครับ9บาท10ตังค์แล้วก็9บาท60ตังค์ สำหรับ LH คือแนวต้านแรกเนี่ย นะครับ แถว5บาท50 8บาท55ตังค์ LH ขึ้นไป ยืนไม่ได้นะครับผมโหคือ ต้านทานเซนติเมนต์ลบๆของตลาดไม่อยู่นะครับผม ก็มีย่อลงมาลึกถึง8บาท30ตังค์เลยนะครับผม ทีนี้เราก็จะเห็นกรอบไซด์เวย์ของเขานะครับ เดี๋ยวนะ ผมก๊อปปี้ลายลงมาแล้วมันหายไปไหน มาซ่อนอยู่นี่นี่เอง ใส่สีแดงไปนะครับ ก็8บาท30ตังค์นะครับผม กรอบนี้นะครับผม8บาท30ตังค์เนาะแล้วก็8บาท55ตังค์นะครับผมกลายเป็นกรอบที่เขากำลังไซด์เวย์อยู่เนาะสำหรับ Land and House นะครับผม เดี๋ยวเอาตรงนี้เปลี่ยนราคาไปเลย8บาท55นะครับผม แล้วก็8บาท30กลายเป็นกรอบราคาที่เขากำลังไซด์เวย์อยู่นะครับ ก็รอให้เขาพักตัวแหละ Land and House นะรอให้เขาพักตัวแหละเส้น EMA 50ยังคงกดอยู่เห็นเส้นสีแดงนี้ไหมนะครับผมก็ sideway ออกข้างนะครับผม ก็รอให้เขาพักตัวสะสมแรงก่อนนะครับผม สำหรับ Land and House เนาะ ก็ sideway อยู่ในกรอบ8บาท30แล้วก็8บาท55ไปก่อนนะครับผมสำหรับคนยังมีของเก็บได้นะ ไม้แรกเก็บได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดเขาลงมาหลุดแถวๆ8บาท15ตังค์เนี่ย ค่อยออกก็ได้นะครับผม หลุดลงมาก็มันจะมารับแถวๆ8บาทนี่แหละนะครับผม อีกทีหนึ่ง แต่คือ sentiment อย่างนี้ตลาดอย่างนี้นะครับผมหลุดบาท8บาท15ตังค์ก็ออกไปก่อนนะเขากลับขึ้นมายืนใหม่นะครับผมเราค่อยเข้านะครับผมนะลดความเสียหายนะครับผมแล้วถ้าเกิดเขามายืน8บาท15ตังค์ใหม่นะครับผมรอให้มันชัวร์ๆแล้วค่อยเข้าใหม่ก็ได้แต่ตอนนี้ผมแทงไว้เลยว่า Land and House เนี่ยน่าจะ sideway อยู่ในกรอบ8บาท30ตังค์แล้วก็8บาท55ตังค์นะครับผมน่าจะ sideway อยู่ในกรอบนี้นะครับสำหรับ Land and House เนาะแนวต้าน8บาท80ตังค์นะครับผมก็ยังเป็นแนวต้านอยู่แล้วก็9บาท10ตังค์แล้วก็9บาท60ตังค์นะครับผมจุด Take Profit ของเราในรอบนี้สำหรับการตาม Land and House เดี๋ยวกลับมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ กลับมาอัปเดตอีกแน่ๆนะครับผมนะสำหรับ Land and House นะครับผม ก็ sideway อยู่ในกรอบ8บาท30แล้วก็8บาท55สำหรับ Land and House นะครับผมโอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็ เดี๋ยวนะครับ MACD เนี่ยเห็นไหม MACD ตอนนี้เขาตัดเส้นสัญญาณแล้วนะครับผม เอา ก็ให้เขาพักตัวนะครับผมให้เขาพักตัวก่อนนะครับสำหรับ Land and House เนาะ นะ รอให้เขาตัดขึ้นแล้วค่อยเข้าก็ได้นะครับผมสำหรับคนยังไม่มีของก็น่าจะใช้อยู่ในกรอบ8บาท30แล้วก็8บาท55นี่แหละนะครับ แต่ถ้าเกิดหลุด8บาท15ตังค์นะครับผมออกทุกกรณีนะครับเส้นสีดำนี้นะครับผมออกไปก่อนทำโลใหม่แน่ๆนะครับ โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผม ทำโลใหม่ลึกแน่ๆพูดต้องพูดให้เคลียร์นะครับผมสำหรับ Land and House นะ สิ่งที่ผมกำลังเสนอแล้วก็พูดคุยอยู่นี้นี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น สีตัวนี้แต่อย่างใดนะผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังตามหุ้นอยู่และอยากให้ผมเนี่ยเปิดกราฟนะครับผมแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันกับเพื่อนๆก็สามารถโพสต์ชื่อหุ้นใต้คลิปได้นะครับผมจะได้นำหุ้นตัวนั้นมาเปิดกราฟแล้วก็แชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันกับเพื่อนๆเนาะว่าตรงกันไหมแตกต่างกันอย่างไรนะครับเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดขอความวิงวอนนะครับผมช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับสุดท้ายท้ายสุดจริงๆสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม